มาอีกแล้วครับหนึ่งคันนะครับสำหรับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด สภาพนางฟ้าก็ว่าได้นะครับผมต้องบอกว่านางฟ้าเลยคันนี้ อ่ะ ต้องขอสวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาอัปเดตให้ดูกันนะครับได้สภาพสวยๆเลย มาให้ดูนะครับ อุปกรณ์ครบมือครับอุปกรณ์สามชิ้นด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ อ่า รถปีห้าหกครับ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่นะครับที่เรากำลังดูอยู่จะเป็น โรตารี่คูโบต้าอ่าตราช้างนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะครับผม อ่ายังดีสีเดิมนะครับยางสวยๆยางเดิมโรงงานนะครับ อ่า เดิมทุกจุดครับไม่เคย ทำเครื่องไม่เคยตัดท่อนคลัตช์นะครับผม ไม่เคยเปลี่ยนซีลล้อนะครับซีลล้อยังไม่เคยรั่วนะครับ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับใช้มือเดียวป้ายแดงนะครับ อ่า อุปกรณ์สามชิ้น สีสันเดิมๆทุกจุดครับไม่เคยแต่งแต้มสีใดๆทั้งสิ้นนะครับรถเช็ค ระยะ ครบทุกจุดนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงไมล์แท้ครับ อ่าระบบไฟระบบไมล์ ระบบอ่าการทำงานทุกอย่างใช้ได้ปกติครับเฟืองท้ายไม่หอนนะครับ อ่า สีสันสวยเดิม น้ำมันใสๆ อ่าต้องบอกว่าได้ไปไม่ผิดหวังครับ รถเพิ่งจะมาถึงครับอ่า เพิ่งจะมาถึงเลยนะครับ ถ้าได้สนอกสนใจก็โทรติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับ ถ้าว่าใครใจร้อนโทรมาเลยครับ ตอนนี้ อ่า ใครอยากทราบราคา อ่าฝากดูท้ายคลิปครับมีราคาแน่นอนเดี๋ยวไม่มาให้ดูสภาพรวมๆกันก่อนนะครับ อ่าให้ดูสีนะครับสีสติ๊กเกอร์เดิม รถบุรีรัมย์อ่ารถที่ออกที่คูโบต้า บุรีรัมย์เลยครับตัวนี้รถก็เจ้าของอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ อุปกรณ์ก็ครบมือสามชิ้นไปเลยครับอ่าสำหรับท่านใด ที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ครับ อ๋อน้ำไม่ดันนะครับ ระบบเดิมๆนะครับระบบเดิมๆทุกจุดนะครับผม เครื่องอ่ะมาดูไอระบายเครื่องดูนะครับ เครื่องก็ไม่มีไอครับอ่า สีสันเดิมๆนะครับมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะครับ สนอกสนใจโทรมาเลยครับผมอ่า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ อ่า เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนอกสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดครับสำหรับคันนี้อ่าได้ไปก็ถือว่า ได้รถได้รถใหม่ไปเลยนะครับถือว่าได้รถใหม่ไปใช้งานเลย นะครับ ชั่วโมงก็แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ อ่าสนอกสนใจยังไงก็กลิ้งกลางกันเข้ามาครับด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่อุปกรณ์ครบ สามชิ้นนะครับ จัดราคาพิเศษให้แน่นอนครับสำหรับคันนี้ จากปกติราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ไม่ขายครับวันนี้ ขายเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟังไม่ผิดครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์สามชิ้นสวยสดงดงามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณจากใจ ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมนะครับ สวัสดีครับ